สวัสดีค่ะ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ นอกจากจะมีปัญหาในการยืนเดินแล้วนั้น ยังพบอีกหนึ่งปัญหาค่ะ ที่ควบคู่กันไปก็คือปัญหาการใช้งานแขน จากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงการการป้องกันภาวะข้อไหล่เคลื่อนในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองไปแล้ว ซึ่งสามารถติดตามได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ในคลิปนั้นนะคะ เราได้พูดถึงหนึ่งวิธีค่ะ ที่ทำได้ง่าย และนอกจากจะป้องกันภาวะข้อไหล่เคลื่อนได้แล้วนะคะ ยังมีประโยชน์อีกมากมาย นั่นก็คือการนั่งเท้าแขนค่ะ ประโยชน์ของการนั่งเท้าแขนถ้าเราทำได้อย่างถูกวิธีนะคะ อย่างที่ทราบกันไปแล้วนั้นจะสามารถช่วยป้องกันภาวะข้อไหล่เคลื่อนได้ นอกจากนั้นยังช่วยกระตุ้นการรับความรู้สึกบริเวณข้อไหล่ ข้อศอก ข้อมือ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขน นอกจากนั้นนะคะ ยังสามารถลดอาการเกร็งและลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อแขนและมือของผู้ป่วยได้อีกด้วยค่ะ การนั่งเท้าแขนที่ถูกวิธีจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยท่านั่ง ผู้ป่วยควรนั่งหลังตรง หันหน้าตรง เท้าทั้งสองข้างวางราบกับพื้น หากทั้งสองข้างไม่สามารถวางราบกับพื้น ควรหาเก้าอี้เตี้ยมารองนะคะ ส่วนเตียงสำหรับเท้าแขน ก็ไม่ควรนิ่มจนรู้สึกว่าเท้าแขนแล้วมือยุบลงไปค่ะ ลำดับต่อไปคือการวางตำแหน่งของแขนและมือไว้บนเตียง ให้ห่างออกมาจากลำตัวเล็กน้อย และหมุนแขนออกให้นิ้วมือทั้งหมดชี้ออกมาด้านข้างลำตัวค่ะ ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการเกร็งของนิ้วมือ อยู่ในท่ากำ แนะนำให้ญาติพยายามช่วยเหยียดนิ้วโป้งออกมาช้าๆ ตามด้วยนิ้วก้อยค่ะ แล้วนิ้วอื่นๆจะคลายง่ายขึ้น และหากเท้าแขนแล้วนิ้วมือยังมีอาการเกร็งงออยู่ ให้คลายนิ้วโดยเริ่มจากนิ้วโป้งและตามด้วยนิ้วอื่นๆเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นพยายามคุมศอกให้เหยียดตรงนะคะ แต่ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถคุมศอกได้เอง ให้นำมืออีกข้างมาดันที่ศอกให้เหยียดตรง โดยพยายามยืดตัวไว้ค่ะ แล้วถ่ายน้ำหนักมาลงที่มือข้างที่เท้าแขนบนเตียง โดยการเอียงตัวให้แนวของข้อไหล่ ศอก และข้อมือตรงกันค่ะ หากผู้ป่วยคุมศอกเองได้ ขณะเอียงตัวมาลงน้ำหนักที่มือ ให้ออกแรงเหยียดศอก ทำค้างไว้ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ หากมีอาการเกร็งหรือตึงแขนมาก อาจเริ่มจากการยืดค้างในท่านั่งเท้าแขนเพียง สิบ วินาที และผ่อน จากนั้นจึงทำซ้ำ จนรู้สึกว่าการตึงลดลง ค่อยเริ่มค้างไว้ให้นานขึ้น การนั่งเท้าแขนสามารถทำได้ตลอดเวลาที่มีการนั่งค่ะ เมื่อเราทราบวิธีการเท้าแขนที่ถูกต้องแล้วนะคะ ก็อาจจะมีข้อควรระวังที่อาจจะเกิดขึ้นได้และก่อให้เกิดการบาดเจ็บตามมาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การระวังไม่ให้ข้อไหล่หมุนเข้าขณะนั่งเท้าแขน หรือว่าขณะนั่งเท้าแขนเนี่ยผู้ป่วยรู้สึกตึงมากจนก่อให้เกิดการบาดเจ็บของข้อไหล่และข้อมือ วิธีการแก้ไขนะคะ ก็คือการผ่อนแรงที่เราลงน้ำหนักที่แขนให้รู้สึกแค่ตึงๆเท่านั้นค่ะ และในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการเกร็งมากๆ อย่างการเกร็งของนิ้วมือที่คลายแล้วก็ยังเกร็งอยู่มาก อาจใช้การนั่งเท้าแขนไปสักพักหนึ่ง จนอาการเกร็งลดลง แล้วค่อยจับเหยียดนิ้วให้สุดค่ะ หรือเกร็งงอข้อศอกจนไม่สามารถเหยียดได้ อาจฝึกลงน้ำหนัก โดยการวางแขนในลักษณะงอศอกบนโต๊ะที่มีผ้าขนหนูรอง แล้วถ่ายน้ำหนักให้ไหล่และศอกอยู่ในแนวเดียวกันค่ะ การออกกำลังกายอย่างถูกวิธีเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผู้ป่วยได้รับประโยชน์สูงสุดจากการออกกำลังกาย และลดอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โอกาสหน้ามาพบกับความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองกันได้ใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ